นะคะ ปริญญานิเทศศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ค่ะ
ขอบคุณครับก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับทางมหาลัยที่ให้เกียรติมากๆเลยนะครับ ผมชื่อชื่อเล่นนะครับชื่อสื่อบุญนะครับ ชื่อจริงชื่อบุญสื่อนะครับ <laughs> ความหมายก็คือเป็นคำว่าบุญแปลว่าความเจริญนะครับคำว่าสื่อแปลว่านำไปก้าวไปนะครับ เป็นในความหมายรวมนะครับ ผู้นำความเจริญโอ้โหดูยิ่งใหญ่มากชื่อนี้หลวงตาผมเป็นคนตั้งให้นะครับ ตั้งแต่จำความได้เนี่ยผมอยู่กับหลวงตาตั้งแต่เด็กครับ ตั้งแต่จำความได้ก็เดินตามหลวงตาบิณฑบาตกับหลวงตาเดินตามหลังหลวงตานะครับจนกระทั่งเรียนจบมหาลัยครับ ตอนสมัยเด็กๆอยู่วัดหลวงตาบอกว่าถามว่าอนาคตอยากจะเป็นอะไร ก็ความฝันของเด็กสมัยนั้นก็ทหารตำรวจเป็นหมออะไรเป็นครูนะครับหลวงตาบอกไม่ใช่หรอก จะเป็นเด็กวัดนี่แหละ จะเป็นเด็กวัด เราก็ไม่ไม่เราจะไม่เป็นเด็กวัดนะครับ การศึกษาครั้งแรกที่ผมเริ่มเข้าเรียนนะครับ ก็คือสมัยก่อนเป็นวิทยาลัยครูครับ วิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึงอยู่นู้นหลังเขามากเลยอำเภออำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ เป็นสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมาก จริงๆก็สอบได้หลายที่แต่ว่าอยากจะเรียนที่นี่นะครับ เรียนวิเทศศาสตร์ครับ จบนิเทศศาสตร์ที่นี่ที่ที่ราชภัฏแห่งนั้นนะครับ ก็คือสมัยก่อนเป็นวิทยาลัยครูนะครับ หลังจากจบปุ๊บเนี่ยก็มีความฝันอีกอันนึงก็คือว่าเอออยากจะเป็นทหาร แต่ว่าเป็นทหารเกณฑ์นะ สมัครทหารเกณฑ์ไปประมาณสามเดือนนะครับ แล้วก็ฝึกหนักสามเดือน มีโอกาสอยู่ครั้งหนึ่งครับ ไปเขาให้ทหารเกณฑ์ห้าท่าน ไปยืนรอรับเสด็จพระเจ้าอยู่หัวกับพระราชินีที่แยกวังมะนาว ท่านเสด็จไปพระราชวังไกลกังวลนะครับ ผมไปยืนกับเพื่อนห้าคนครับ เพื่อนในทีมทำผิดรวมเราด้วยแหละนะยืนตากแดดร้อนมากครับ ร้อนมาก ซ้อมนะฮะ ซ้อมตากแดดร้อนมาก ถือปืนนะครับ วัทยาวุธนะครับ หนักมากครับปืน เพื่อนเอาหัวปืนเกี่ยวกับเข็มขัดไว้ฮะ จ่าเห็นจ่าสั่งวิดพื้น ผมก็โดนวิดพื้นไปด้วยนะครับ เรารู้สึกว่าร้อนมากให้ฉันมายืนทำอะไรตรงนี้อะไรเงี้ยครับ คราวนี้พอขบวนเสด็จของพระองค์ผ่านหน้านะครับ ตอนนั้นยืนกับเพื่อนห้าคนไม่ได้คิดอะไรมองไปข้างหน้าครับ ยืนนานมากเหงื่อนี่ไหลโอ้โห ท่านชะลอรถพระองค์ของท่านนะครับ แล้วท่านก็เปิดกระจกลงมา พระราชินีท่านนั่งอยู่ฝั่งท่านประทับอยู่ฝั่งซ้าย พระเจ้าอยู่หัวอยู่ฝั่งขวา ท่านเปิดกระจกลงมาแล้วท่านก็ชะโงกหน้าแล้วก็พูดคำว่าขอบใจนะ แต่ว่าไม่เราไม่ได้ยินเสียง แต่ว่าเห็นพระหัตถ์ท่านแล้วก็ท่านก็พูดออกมาเห็นได้ยินเสียงท่านออกได้ยินได้เห็นภาพนั้นนะครับว่าขอบใจนะ ตอนนั้นความเหนื่อยเนี่ยหายไปเลยนะครับ ความเหนื่อยหายไปเลย แล้วก็ปณิธานตัวเองว่าวันหนึ่งฉันจะไปทำงานฉลองพระองค์ ช่วยพระองค์ในวังนะครับ จนกระทั่งได้มาสอบบรรจุ ตอนสอบครั้งแรก ตอนนั้นมีปัญหาเรื่องชายแดนภาคใต้ครับ ข้าราชการเนี่ยทุกคนจะกลัวมากจากการที่จะต้องไปบรรจุที่ภาคใต้ โต๊ะกรรมการคุมสอบถามว่าถ้าเธอสอบบรรจุได้แล้วเธอต้องไปอยู่ สามจังหวัดชายแดนใต้จะไปไหม เออผมก็คิดหนักมากเลย แต่ผมเตรียมมาละ ผมก็ตอบไปยังเสียงดังเลยครับว่าใต้ร่มโพธิสมภารแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทุกตารางนิ้วของเมืองไทยผมสามารถอยู่ได้ แต่ถ้าผมมีโอกาสได้ตอบแทนคุณพ่อแม่ได้อยู่ใกล้กับพ่อแม่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็ทำให้ผมได้สอบได้และติดอันดับหนึ่ง แล้วก็ได้เลือกกระทรวง ตอนนั้นปีนั้นสอบติดห้ากระทรวงครับ แต่กระทรวงที่อยากจะมาก็คือกระทรวงวัฒนธรรม เพราะว่าอะไรเมื่อกี้อย่างท่านอาจารย์ยักษ์บอกว่าบ้านเราเนี่ยถ้าเราได้ดูแล้วสิ่งที่เราร่ำรวยมากที่สุดก็คือเรื่องของมรดกวัฒนธรรมนะครับ ผมอยู่วัดมาตลอด ผมก็นึกถึงคำหลวงตาครับว่าหลวงตาบอกคนในวัด อ๋อ คนในวัฒนธรรมหรือเปล่า <laughs> แล้วก็เลยได้มาอยู่กระทรวงวัด ตอนมาอยู่กระทรวงวัดเนี่ยก็เห็นว่าเราร่ำรวยมรดกวัฒนธรรมมากมายนะครับ เรามีของดี เรามีโอ้วัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แล้วก็จับต้องได้เยอะแยะมากมาย แล้วเราทำยังไงถึงจะทำให้สิ่งเหล่านี้ได้สร้างมูลค่าเพิ่มได้ ตอนมาอยู่กระทรวงใหม่ๆทุกคนจะเข้าใจว่ากระทรวงโบราณนะครับ เป็นกระทรวงที่อนุรักษ์อย่างเดียวเลยนะครับ แต่พอผมมาอยู่เนี่ยผมอยากจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของกระทรวงวัฒนธรรมว่าเราสามารถที่จะเอาวัฒนธรรมเนี่ยมาสร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างไรนะครับ ทีนี้พอมาอยู่กระทรวงเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ยี่สิบสาม ปีแล้วใกล้ ยี่สิบห้า นะใกล้ๆจะเกษียณได้ เอ้ยเขาเรียกอะไรนะ อ่า ลาออกได้แล้วนะ <laughs> ก็ ผมจบราชภัฏมาตลอด ความภาคภูมิใจของผมเนี่ยคือถ้าอะไรที่เป็นของราชภัฏเนี่ยผมยินดีที่จะช่วยนะครับ ก็ได้มาทำงานกับราชภัฏพระนครนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ทำด้วยใจ สิ่งที่มหาลัยเรามีนี่เรามีรากวัฒนธรรมดั้งเดิมของความเป็นราชภัฏพระนครเยอะมากนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของ อ่า หุ่นกระบอก เอ่อ หนัง เขาเรียกว่าหุ่นนาฏศิลป์นาฏยศาลานะครับ หุ่นละครเล็กนะครับ ซึ่งที่พี่แกก็มีโอกาสได้มาช่วยกันพัฒนาและส่งเสริม ตอนนั้นเนี่ยผมไปประเทศเช็กไปบิดโครงการอันนึงมาก็คือเทศกาลหุ่นโลกครับ เอา แปดสิบ ประเทศทั่วโลกมาจัดเทศกาลหุ่นโลกที่ประเทศไทย แล้วก็ให้หุ่นราชภัฏพระนครได้เปิดเวทีในครั้งนั้นนะครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าคณะที่มาแข่งกันอยู่ในสนามหลวงนะครับ สิบสี่ โรงละครรอบสนามหลวง ยุคนั้นคือโรงละครแตกมาก ประชาชนแห่กันมาดูคาร์นิวัลของคณะหุ่นนะครับ นั่นเป็นครั้งแรก เป็นโครงการแรกที่ที่ทำและริเริ่มมา ตอนนั้นก็ได้ช่วยงานตลอดกับทางราชภัฏนะครับ ไม่ใช่เฉพาะที่นี่ที่เดียว แต่ว่า สามสิบ กว่าแห่งทั่วประเทศก็มีโอกาสได้ไปช่วยงานทุกที่นะครับ ในบทบาทของความเป็นหน้าที่ด้วยหนึ่ง แล้วก็คนที่รักในวัฒนธรรม ต่อมามีผู้ใหญ่เห็นบอกว่าจริงๆแล้วทักษะเธอเนี่ยน่าจะไปเหมาะทางด้านเรื่องของการประชาสัมพันธ์ ท่านปลัดก็เลยบอกว่าส่งลงไปเลย ไปเป็นผอ.กองเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ ทำยังไงให้ภาพลักษณ์กระทรวงวัฒนธรรมเป็นที่รู้จักมากขึ้น ในแง่มุมของเรื่องของเศรษฐกิจก็ดี เรื่องของการอนุรักษ์รักษาและการต่อยอดนะครับ ผมก็ใช้ทักษะของความเป็นนิเทศศาสตร์ จะบอกว่าตอนปตรีจบนิเทศศาสตร์ ตอนปโทผมจบ Cultural Management ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็ใจอยากจะคิดที่จะมาเรียนราชภัฏต่อปเอกนี่แหละนะครับ แต่ว่าด้วยภาระหน้าที่มากมายก็ยังไม่ได้เรียนนะครับ แต่ก็ใช้ความเป็นนิเทศศาสตร์นี่แหละครับ เอามาพัฒนามาช่วยงานราชภัฏหลายแห่งมากนะครับ ก็ทำให้กระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ได้เป็นกระทรวงที่ได้รับรางวัลดีเด่นในเรื่องของการใช้สื่อโซเชียลยอดเยี่ยม สอง ปีซ้อนนะครับ ตอนที่เป็นเป็นผอ.ประชาสัมพันธ์นะครับ ซึ่งก็ลงมาเป็นได้ สาม ปีนะครับ ทีนี้พอมาปีนี้ผมก็มีอุดมการณ์อย่างแรงกล้านะครับ อยากจะกลับไปพัฒนาจังหวัดบ้านเกิดของผมเองก็คือจังหวัดราชบุรีครับ ราชบุรีของผมเนี่ยมีวัฒนธรรมมากมายนะครับโอ้เรามีหนังใหญ่วัดขนอนเนาะ เรามีเรื่องของปั้นโอ่งเนาะ เรามีเรื่องของ แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมนะครับ มากมายทางธรรมชาติก็ดีนะครับ ก็เลยได้มีโอกาส อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าผมขอตัวกลับไปบ้าน อยากจะไปพัฒนาบ้านเกิดของตัวเอง จะทำ Art City ครับ อย่างที่ท่านนายก สภาบอกว่า เขามีความเชี่ยวชาญด้าน เมืองศิลปะนะครับ ผมทำตลาดนัดศิลปะ ทำ art market พาคณะนักแสดงของไทยไปทั่วโลกครับ มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่มาอยู่พร้อมผม เขาไม่มีโอกาสได้เดินทางต่างประเทศ แต่ผมได้มีโอกาสได้เดินทางต่างประเทศ เพราะว่าได้มีโอกาสพาคณะหุ่นคณะนักแสดงทุกรูปแบบของประเทศไทยได้ไปเผยแพร่ทั่วโลก ทำให้เราได้เห็นวัฒนธรรมต่างๆของทั่วโลกว่าเขามีอารยธรรมอย่างไรนะครับ แล้วเราก็บ้านเราเรามีอะไร แล้วเราจะพัฒนาอย่างเราให้มันเป็นเทียบเท่าเทียบเท่าเทียบเท่าเขาได้อย่างไรนะครับ แล้วก็สาสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นปณิธานที่ในฐานะหนึ่งก็คือว่าผมก็เป็นลูกเป็นลูกของราชภัฏเป็นลูกของวิทยาลัยครูนะครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ วันนี้มีโอกาสได้รับเกียรตินะครับสำหรับปริญญาครั้งนี้ ก็ปณิธานของตัวเองไว้ว่าจะรับใช้แล้วก็ยินดีมากๆนะครับ ที่จะรับใช้ราชภัฏของเราให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็เพื่อประเทศชาติของเราต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ